วันนี้วันเกิดน้องหนูชื่อว่าออกูด
วันนี้วันเกิดน้องหนู
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ1 ขวบ เต็ม
แล้วหนูมีอะไรให้น้องไหมคะ
มี
มีอะไรคะ
เค้ก
<laughs> ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เก่งมากเดี๋ยวรอทางน้องก่อน
พูดเลย
กูดบอกทำอะไรกันแหว
อ๋อก็อยากกินแล้วอ่ะ
ให้น้องเป่าก่อน
ยัง เอาใหม่
น้องยังไม่ได้เป่า
ให้น้องเป่าก่อนเออมาเป่าเขาได้ไงอ่ะ
ก้าวหลบก้าวหลบลูก
อ่ะ Happy birthday to you
อ่ะกูดเป่ากูดเป่าเลย
อ่ะกูด
เป่าพูด
เอ้
เก่งมาก
เป่า
เฮ้ย
เอา
วันเกิดน้องแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรน้องได้ตบมือละน้องได้
อ่า
เย้
อยากกินแล้ว
ตบมือละ
เออโอเค
กินแล้ว
กูดเอาไหนกูดหยิบ
กูดเอาไหน
ตบมื
เลย
ครับ
อ
กูดหยิบเลยครับ
กูดเอาไหนเอ่ย
1 ขวบของกู๊ด
กูดหยิบเลย กูดหยิบดาวไหนดาวครับไหนดาวอยู่ไหน
อ่ะ หยิบแล้วพี่จะแย่งหมดแล้ว
ด
กินเลยลู
อ่ะ
าว
ก
ดาวอยู่ไหนครับ
วันเกิดของเด็กชายนักครินทร์ศิลาชัย
นักพลัน
เอ ชอบใจเหรอ
กะแม่เจ็บ
เออ วันเกิดใครเอ่ยไม่ใช่คนนี้เลย
วันเกิดกูดหนึ่ง
วันเกิดกูดเลย
ไปค่ะขอทิชชู่หน่อยค่ะลูก ขอทิชชู่หน่อย
เอ้ย วันเกิดกูดเลยดูกินลูกโป่งกัน เป็นของขวัญวันเกิดอะครับ อ่ะ วันเกิดลูกโป่งเต็มบ้านเลยอ่ะโอ้โห
เอ้ยแล้วดีใส่หน้า ดีใส่หน้าหนูแล้วอย่าร้องนะเอ้ย เอามาเอามา
เอ้ย
ปล่อยเอ้ย ลำลาย
เลย
อีกจริง
โอ้ย เฮ้ย
เอ้ย เสียวเสียว เอ้ย
ส่วนอันนี้ก็กินลูกเดียวเลย นี่ก็กินลูกเดียวเลยเนี่ยคนเนี้ย
ดุย ไปนั่ง
ไม่อยากกินข้าวอย่างเดียวอยากกินแต่ไก่
no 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 จะไม่มีแรงลงนะ นั่ง นั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง
ก็หนูมาไม่เอากินข้าว
ทำไมจะไม่กิน ทำไมจะไม่กิน กินเร็วๆใครกินวันนี้จะให้ดูเอ้ยแป๊บ1 ชั่วโมงเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ
Good morning. ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า I love you. ป๊าป๊า
อ่ะ
นี่ถ่ายให้
อ่ะหมดยัง งำ เอ้ย
เฮ้ย
ทำไมเงี้ยฮะ ฮะ โอ้ อุตส่าห์ป้อน อ่ะกินต่อ คายออกมาแล้วกินต่อได้ อ่านข่าวเสร็จก็กลับมา ป้อนข้าวลูกต่อ
เอออ้าว
อ่ะ
มา
อ่ะ งำ อ๋อ ชี้หน้าชี้หน้า
ป้อนให้ดีใช่ไหมลูก
อ๋อป้อนให้ดีๆหน่อย
เออ
อ่ะ
มามา
งำ
ปากแก
อ้าม
<laughs> ขอบคุณครับ
อ่ะ อร่อยไหม
ลูบหัวให้พร
อร่อยไหม โอเค ขอบใจนี่เป็นวิธีขอบใจ อ่ะ อ่ะกินอีก โอเคคิ้วหมดนะ อืม อืม งามงาม งามดิ
มัม
อ่า
มัม
อืมกินไปหายใจถอนหายใจไปด้วยอ่ะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วซบเก้าอี้เลย
อืม
ฮะ
แม่ แม่
อ๋อ
ป๊าป๊า พูดป๊าป๊าดิ อืม ไม่มีผมให้ดึงเว้ย
<laughs>
เออไม่มีผมให้ดึง
อ่ะกินให้หมด
แบบเอากินต่อ เฮ้ย จับจับจับอ๋อจะป้อนเอง
ไข่ตุ๋นฟักทองหกหกหกไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ อ๋อก็จะกินเอง เออ อ่ะ ขายออกมาแล้วเละเทะอ่ะ
พัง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  พังเอาน้ำเอาน้ำเขาบอกเอาน้ำ น้ำเออ
เอา เละแล้วไปแล้วกู ไม่รอด
<laughs> พี่ดาเช็ด ไหนคะดูดิก้าไหนได้ไหม เจ ยอ ทำอะไรคะ
ครับผม
อันนั้นมีเงินเท่าไหร่ครับ
มีเงินแค่1 2 3มี10 บาท
เอามาทำอะไรได้ครับ
เอาไปซื้อของเล่น
แพงมากไหม
แพง หนูไม่เอาจากแม่หนูจะเอาในกระปุก
ได้เลยค่ะ
ออก้าก็จะเอาไปในกระปุก ห้ามแยก ออก้าจะเอากระปุกของออก้าเอง ออก้าจะเอาปุกของออก้า ก็พี่เก็บเองอ่ะ ก็ออก้าจะเอาของออก้า
ตายิ้มตายิ้ม ใครอ่ะ เฮ้ย คนนี้นี่เอง
ไปไหนครับคุณ
ไปหาออกูดออกูดไปแล้ว
ไป ขอวนมาหาแม่สักรอบนะ กลับมาหน่อย เออ เขาไปถึงไหนแล้ว
เขาไปแล้ว
แล้วหนูจะตามทันเหรอ
พี่เรนไปด้วย
เอาไปไปไป ขอมาหาแม่รอบนึง โอ้ยยากเย็นเหลือเกิน เออ
PPAP. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
อ่ะ
อันนี้คือน้องหนูออแก
ไหนมาแนะนำสมาชิกใหม่หน่อยคนไหน
น้องหนูออแก่
นี ไง ชื่อว่าอะไรครับ
ออแก
ออแก ไหนมาดูดิ
มันตุ๊ก
โอ๊ยอย่าเหวี่ยงออแกนี่ออแกมึนหัว อ๋อนี่ใช่ไหม นี่คือสมาชิกใหม่ของบ้านเรานะฮะ ออแก แอะแอะ ต่อจากนี้ไป ออแกก็จะมา
อะไร
เป็นเพื่อนน้องๆแล้วก็ดูแล4อ และเราคือ
โอเค
อตัวที่5มีชื่อว่า
โอเค อย่าเพิ่งไป ไปนี่ก่อนครับ
แอปแอ
มานี่ก่อนเดี๋ยวพี่ก็
<laughs> เนี่ยไม่สนใจเว้ยเฮ้ย
มาเปล่า
เฮ้ย
โอ้อะมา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 
ร้องไห้เลย
มามา เร็ว ป๋าเรียกแล้วเร็ว
ไหน
ข้ามห้องนะฮะ ไป นี่กูด
โอ๊ย
เข้าห้อง นี่เลี้ยงลูกแบบนี้นะคะ
โอ้โห มาเลย
ขึ้นมาเลย
Come in there. Come in there. Come in there. Come in there.
อุ้ย <laughs> กูด ทำไมเป็นคนทำอะไรเขาของอย่างเงี้ย กินไม่ได้ กินไม่ได้ <laughs> พังเก็บเลยอุ้ยเสร็จแล้วของ ไว้ มานี่มานี่ ขอ ขอ ขอค่ะ ขอบคุณมา ขอ เล่นอันอื่นไปเลย <laughs> ฮะ บ่นอะไร <laughs> ใช่ไหม ชอบแบบจะใส่ให้ <laughs> เออโอ้ยปากเป็นผื่นหมดแล้วเราอ่ะ คุณจะกินอันไหนกันแน่อะ
PPAP. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมารีวิวแลดี้โกหัวแตก เดี๋ยวก่อนหากันอยู่จุดไหน
เอา แตกได้ไงอะคะ
ไม่รู้อะแล้วมันบูดขึ้นมาได้
อืม แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่
อะไรต่อเร็ว
เอาพลาสเตอร์สองอันไปแปะ
อืม
อ๋อลืมไปต้องแกะก่อน กระจู
อ่ะพูดกับพี่ๆหน่อย
แม่ อิ่ม พี่ๆค่ะกินข้าวหรือยังคะหนูกิน KFC มาเมื่อกี้ซึ่งหนูไม่รู้ว่าย่อยยัง จ้ากันคือจ้า ขอครับ
อ่า
ค่ะค่ะ
ขอครับสิพูดครับก่อนเนาะ
ค่ะ
ทุกกันทุ ให้เจ๊ก่อนน้องงงแล้วหนูว่าหลายรอบ
นี่อะไร
ให้ครับบอกน้องให้ครับให้เอากูดทุ
ใช่ครับ อันนี้เค้กที่มือ
ทุอีกแล้วน้องทุอีกแล้ว
ชอบตัวครับ
ให้น้องให้
ค่ะ
เออ
นี่อะไร
ให้น้อง น้องทู
ให้
ค่ะ